ปฏิเสธไม่ได้ว่า Man Made Destination คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ช่วยเติมเต็มความสมบูรณ์แบบในการใช้ชีวิต และดึงดูดผู้คนมากหน้าหลายตาให้กับทุกเมืองทั่วโลกครับ โดยกลุ่ม CPN ในฐานะที่เป็นผู้พัฒนาอสังหาแบบครบวงจรที่แข็งแกร่งที่สุดในไทยนะครับ ภายใต้กลยุทธ์ Business and Lifestyle Synergy โดยเป็น Developer เพียงรายเดียวที่มีความสามารถในการสร้าง The Future Place for All ไปสู่หัวเมืองต่างจังหวัดทั่วประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับภาคใต้ CPN Residence ได้มีการพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยในภาคใต้ไปแล้วถึง เจ็ด โครงการ ภายใต้แบรนด์หลักคือ Essence ซึ่งเป็นโครงการที่ขึ้นชื่อในด้านการเป็นคอนโดติดห้าง บนทำเล ตรัง นครศรีธรรมราช เพชรบุรี ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี และหาดใหญ่ โดยโครงการใหม่ประจำปีนี้ ได้แก่โครงการคอนโดฟิลภูเก็ต สอง และโครงการระดับซุปเปอร์พรีเมียม บ้านดินยา โครงการที่ได้ชื่อว่าเป็น The First Complete Mixed Use Development แห่งแรกในกระบี่ ด้วยเหตุผลนี้จึงเป็นคำตอบที่ว่าทำไม CPN ถึงเป็นผู้ได้รับรางวัลหนึ่งเดียวในหมวด Best Regional Developer ภาคใต้ครับ